วันที่ 28 ตุลาคม พศ 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ดำเนินการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาครั้งที่ 6/2567 โดยว่าที่ร้อยตรีสำรวยนกงาม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ให้เกียรติเป็นประธานและกล่าวเปิดการประชุม พร้อมแจ้งข้าราชการและมอบนโยบาย SSK3 Digital Organization องค์กรดิจิทัล ขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติ อันจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและคุณภาพของผู้เรียน โดยมีนายทวีสอนคำเสน ว่าที่ร้อยตรีหญิงชนาทิพย์ผลวาแวว และนายมานะชัยโชติ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่ม หน่วย ศึกษานิเทศก์ ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดทุกโรงเรียน และบุคลากรในสังกัดที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม พร้อมดำเนินการมอบเกียรติบัตร และโล่รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติให้แก่สถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและนักเรียนที่ได้รับรางวัลและมีผลงานดีเด่นในด้านต่างๆจำนวน 167 รางวัล ณ ห้องประชุมจตุรมิตร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3